ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
เออ มันตอกไข่ดะพองไหม เอาไข่มาตอกใส่อันหนึ่งไป
เอาเมื่อไหร่มึงจะมานี่กูโทร
เอาไข่ตอกใส่ไป
โอ้ยพอแล้วไม่ต้องโทร
มันจะได้อร่อยกิตอกไข่ดะพองต่อ
เฮ้ยมึงยึดรถดิ
รสยามีมจะลด
โอ้ยหนอยับนะ
โอ้ยหั่นตัวไข่อ๋อหล่นจ้ะ
ลดก่อนลดก่อนลดก่อน ค่อยเพิ่มเด้อเพิ่มทั้งสองอันเด้อ
อืม
เพิ่มไม่ต้องเพิ่มเยอะ อันนี้ไปเดือกครั้งติไอ้แก้วกูจะวางสายมันยังวางไม่ได้
เออย่างเลย
ที่มวยซีอันนี้
พี่เอ้ย
อันนี้ก็สารคอนะ
มันสีรสไง
มันอยู่ไหนอะพี่ อะไร นี่มันกำลังมา มึงก็ให้กูโทรหา อืม
นี่นะ
นี่อยู่อันอะตมกับบ้านบ่มเสียอย่างอะตมเนี่ยตมเนี่ยสุกเร็วไงดีอย่างเดียวนี่
ขึ้นตรงนี้เร็วๆ มึงรอใส่ผัก
อืม
ดำมึงช่วยกูใส่เนื้อเลยไอเวน
น้ำจิ้มกี่จังไงนะพี่เนี่ยตัว
เลยนี่ ดำไม่ก็ไม่รีบก็ไม่รีบเป็นเปียกอ่ะมิงจิตเพิ่มดินี่ไฟมันอ่อนละไม่ต้องเพิ่มเยอะไม่ต้องเพิ่มเยอะ ช้อนกูอยู่ไหนล่ะนี่
ไหนอะไม่เห็นสีส้มขึ้นไหมฮะ
เพิ่มให้สีส้มมันขึ้นก็ได้
ไหนหันไปตรงไหน
หามาทางเนี้ยเออ ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว.